สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ ต่อดินต่อพะเนียดนะครับ วันนี้ก็ จะวันนี้จะมา ทำเชือกผูกขานกเขาใหญ่นะครับ สำหรับสายต่อดิน นี่ครับเห็นไหมเชือกนี่ครับผมทำไปแล้ว เป็นนกใหม่นะครับเพิ่งได้มา เชือกตัดยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ สี่เส้น นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ นำเชือก ที่เราจะ ทำนะครับ นี่ครับ เห็นไหมนี่ครับ เป็น แบบนะครับแบบที่จะทำนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตัดเชือกสี่เส้น ดูนะครับ มันโฟกัสให้ไหม กล้อง นำเชือกสี่เส้นมานะครับ จับปลายทั้งสองด้านให้มันเท่ากันครับ จับปลายทั้งสองด้านให้เท่ากัน แล้วเราก็ วางลงไปตรงเชือกเส้นนี้นะครับเนี่ย แล้วนำปลายทั้งสองด้านเนี่ย สอดเข้าไปเลยครับ หรือใส่เข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาย ทำไมนะครับ เห็นไหมครับโอ้ ถ่ายคนเดียว ลำบากไหมครับ นี่ครับแล้วก็ เส้นที่สองก็ทำเหมือนเดิมครับ จับปลายเชือกให้เท่ากัน แล้วก็ วางไปครับบนเชือกแล้วก็ เอา ปลายทั้งสองด้านที่เท่ากันเท่ากันนะครับลอด เส้นที่เรา วางเชือกไว้นะครับเห็นไหม จะเข้าใจนะครับทำแบบ ดูสิทำเป็นเลยครับ ดูจบเนี่ย ทำเหมือนเดิมครับ ปลายเชือกเท่ากัน เราก็วางไป บนเส้นนี่ครับ แล้วเราก็ มองง่ายๆเอาส่วนมันลอดโอ้ขอพูดภาษา ภาคพื้นดินนะครับ ไม่ถนัดพูดไทย นี่ครับเอาส่วนมันทอกัน แล้วก็วาง วางลงถึงเส้นที่เขาอันนี้ไว้นี่แหละครับแล้วก็เอาลอด หรือเอาสอดมาทางใต้ แล้วก็ขึ้นมา นี่ครับ ชึบ เสร็จแล้วครับแล้วก็ดึง หลังจากนั้นเขาก็ หลังจากนั้นเขาก็สิ ดึงมา มาเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นมันเนาะบัดนี้เนาะมันบ่ชัด อันใด ต้อง นี่ครับ มันไม่ชัดนะครับ นี่ อันนี้เขาก็สิดึงส่วน เชือกนี่ครับนี่เชือกตัวนี้นี่ที่ผมชี้อยู่นี่ ดึงให้มันพอกันกับส่วนที่เขาสอดมัดกันไว้นี่ครับตัวนี้ นี่ ดึงมาเลยครับ ประมาณนี้แหละครับ ดึงลงไปจักหน่อยเพื่อมัด นะครับ หลังจากที่เขา ดึงแล้วเขาก็ ดึงเชือกตัวนี้มันตึงมันนี่ครับ ขออนุญาตเกี่ยว นี่ครับดึงเชือกตัวนี้ ที่เขา สอดนี่ดึงให้มัน เห็นมัดเขาครับ อ่าเสร็จ แล้ว มัดใช้หลักนี่ครับมัน เนี่ยหลัก มัดกับมัดธรรมดาเขานี่แหละครับ มัดเข้าไปเลย นี่ครับมัดตายไปเลยครับ มัดให้แน่นเลย อีกรอบนึงครับ นี่มันคลายออกได้ด้วยครับ ผมก็มาจัด ซุ้มมันที่เขาสอดมานี่แหละครับ อธิบายไปพร้อมคลิปนี้ยาวแน่จักหน่อย สำหรับ เฮ็ดเชือกผูกขานกนี่ครับสำหรับคนงบหน่อย บ่อยากซื้อเนาะครับบ่แม่นว่างบหน่อยบ่มีเงินดอกบ่อยากซื้ออยากใช้ฝีมือเจ้าของเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งครับ หลังจากนั้นเขาก็สิใส่ตัวนี้ครับเชือกที่อยู่ในจิมเขานี่ผมใส่เอาไว้ในจิมเนาะมันจังบ่ มุยออกลาย ก็ถักไปวนไปครับ ถักวนไปเลย มัดธรรมดาครับดึงขึ้น ดึงเชือกดึงเชือกตัวนี้ครับนี่ตัวที่เขามัดดึงขึ้น แล้วก็เอาตัวนี้พาด แล้วก็สอด เฮ็ดซ่าๆนะครับ เห็นบ่ ห้องน่าจะเห็น เพิ่งออกอยู่ดอกเนาะครับ สอด แล้วก็พานเอาลอดพานแล้วก็ดึงธรรมดาครับ หนึ่ง วนไปเรื่อยๆครับเส้นที่สอง ไปเฮ็ดคือกันครับ ดึงขึ้นแล้วก็สอด ดึงเข้าไปครับ เส้นที่สาม ปกติแล้วนี่ ผมสิใช้สาย พี อี เนาะครับที่มาเป็นสายอัน ห้อยตัวนี้เมื่อนี้ พี อี ผมเบิด ผมก็ได้ใส่เชือกไนลอน เบอร์สี่ครับ มาแทน หมุนไปเรื่อยๆครับ สานไปเรื่อยๆเฮ็ดแบบเก่านี่แหละ นะครับ นี่ครับ พอเราทำเสร็จนะครับ ถักไปเรื่อยๆ ถักไปเรื่อยๆจนรอบเนาะครับ รอบเราเขาพอแล้วเขาเสียวซ้ำนี่แล้วนี่เขาก็มัดครับจัดการมัดใส่สายใดสายหนึ่ง มัดไปนะครับ ถอดออกมาครับ ถอดออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เนาะเนาะ ภาพเบื่อเบื่อ มันว่าสัตว์ปานนี้ครับ มือผมบนนิ่งนี่แหละครับมันจะเป็นลักษณะนี่ แล้วเราก็สิ มาแยกครับแยกชิ้น ชุบลงนี่คือเก่านะครับ แยกเป็นสามสายครับ สายละสามเส้น เบิ่งออกจนนะครับนี่ อืม นี่ ที่สองเขาก็มัดคือกันครับโอ้ย ครับ เส้นที่สองเขาก็มัดคือกันละ เส้นที่สามก็มัดคือกันครับ โอ้ มันก็จะได้ตึงๆจริงๆนะครับ นะครับแยกเป็นสามไซส์ล่ะ เออ บัดนี้เขาสิมาถัก ถักง่ายๆครับ เขาก็สิสอด ตัวนี้ครับ คมสายแรกนี่ลงเอาตัวกลางขึ้นนะครับไป เส้นแรกเขาก็ ดึงไปครับ มาครั้งนี้บัดนี้ เขาก็เอาเส้นแรกขึ้น เส้นกลางลงสลับกันครับ ดึงเข้าไป ดูดเข้าไป ไปเฮ็ดคือเก่าครับเส้นแรกลงเส้นกลางขึ้นคือสลับข้างกันซื่อๆครับ กลับไปกลับมาจังซี่แล้วนี่ นี่ครับ ไปไว้เลยนะครับ ง่ายๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับอันนี้ เพิ่งครับเอาผิด ประมาณสอง สองเซน กับอีกสองสามมิลนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องดึงเงินปันไดก็ได้ครับ ทักไปเลย ถึงเพราะมันเข่านี่ครับ เรื่อยๆครับแล้วก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปจนกว่ามันสิได้สองเซนกับสองมิลสามมิลนี่แหละครับ มันก็สิพอดีกันกับขานกเขาเฮา นี่ครับ หลังจากที่เราสานมาแล้วนะครับ ได้เขากาว่ามันได้เขาก็ วัดเบิ่งครับ โอเคแล้วครับเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ สองเซนครับ สองเซนกับอีกสองสามมิลพอดีแล้วครับเอาละซ้ำเนี่ย มันพอดีแล้วเขาวานพอดีแล้วเขาก็ ไล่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 เบิ่งครับ ไล่แล้วเขาก็มัดปานนี้ครับ มัดกันวิธีมัดกัน ง่ายๆเลยครับสอด ใส่เชือกพาดขึ้นมาครับเขาก็สอดเข้าไป ดึงเข้าไปเลยครับ อีกรอบนึงครับ กันไม่มันหลุด นี่ครับ ครับ กันไว้ เป็นอันเซ็ตครับซ้ำนี่ การทัก ความตัวนี้ จุดทิมได้ครับปันนี้ ปกติแล้วหูมันหน่อยนะครับ เชือกนี้มีเก้าเส้น ผมได้สิ เออเฮ็ดอันนี้ ผมได้สิตัด เส้นนี่ครับออกเส้นขาวๆนี่เส้นที่ อันนี้ออกเส้นหนึ่งเนาะครับ เนี่ย สิตัดออกครับ ร้อยครับ บัดนี้เขาก็สิมาแยกออกเป็นสี่เส้นนะครับ ข้างละสองเส้น เอาเอา เห็นบ่เนาะครับบัดนี้เขาสิมาแยกออก เป็นข้างละสองเส้น นี่ครับ นี่ข้างนี้ก็สองเส้นครับ ข้างนี้ก็จับมาเลยครับสองเส้น เอาเส้นที่มันใกล้ๆกันนะครับ นี่เรียบร้อยตัวนี้เขาก็มัดไว้ ก็ครับ เห็นมันตึงๆไว้ ถ้ามันบ่ตึงเขาก็ บ่ยังมัดกับนี่แหละครับยาง ครับไปครับ เพราะว่า มันสมมติทักทั้งขามันครับอันนี้ ทักเขาก็ เริ่ม นี่ครับ เห็นบ่ เส้น เอาเอาพาดถึงๆนะครับเอาเส้นไส้ เส้นข้างไส้นี่ เส้นตัวนี้ พาดเข้าไปครับถึงๆนี่ครับดึงออก พาดเข้าไปถึงๆสิครับนี่ แล้วก็ ลอดออกมาทั้ง นี่ครับ แล้วก็มาดึงไว้ เฮ็ดซ่าๆเบิ่งนะครับ แล้วก็เอาเส้นทั้งนี้ พาด พาครึ่งนะครับพาสองเส้นฝั่งทั้งนี้แหละ แล้วก็ลอด กลับขึ้นมา นี่ครับ ลอดกลับขึ้นมาเขาก็มาดึงไว้ นี่ครับ บัดนี้เขาก็ เริ่มเอาเส้นนี้ เส้นนี้พาดถึงๆก็ครับลอดกลับเข้ามา เขาก็มาดึงเอา ส่วนที่เขาลอดมานี่แหละครับ ไป นี่มันเป็นลักษณะนี้ครับ ดึง แล้วก็พาดเส้นทั้งนี้ เข้ามาพา กลางช่องเส้นฝั่งซ้ายนี่ เขาก็ดึงกลับมา แล้วก็เอา เส้นฝั่งซ้ายนี่ พาดถึงๆลอดกลับขึ้นมาข้างใต้นะครับ นี่มาพาสองเส้นฝั่งนี่ เฮ็ดคือเก่านี่ครับเฮ็ดคือกันนี่ไปเรื่อยๆ นี่ครับตัวนี้ครับ ถ้า เฮ็ดเบิ่งเดียวก็สิเข้าใจเนาะครับมันก็สิเฮ็ดได้ไว ลอดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงเส้นนี้ไว้ เอา ผมสิแยกออกให้เบิ่งง่ายๆ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ พาด เส้นฝั่งซ้ายมาพา สองเส้นฝั่งขวานี่ครับแล้วก็ลอดใต้ท้องมาขึ้นมา แล้วก็เอาเส้นฝั่งขวานี่มาพาด พาสองเส้นฝั่งซ้ายก็ลอดใต้ท้องขึ้นมา เฮ็ดจั่งซี้แหละครับสลับกันไปเรื่อยๆ ครับเขาก็สิเบิด โอ้ยสายครับ เฮ็ดตัวเนาะครับเฮ็ดข้างไว้ แล้ว นี่นะครับ เฮ็ดคือเก่าเหรอครับ ชุด ผู้ลางคนก็เอาขึ้นผู้ลาง การถักสายมันถักได้หลายแบบเนาะครับบ่ว่าบ่ บ่จำเป็นต้องถักแบบนี้ถักเปียคือเปียผมนี่ก็ได้ครับ หรือสิ ถักแบบ ฝันเอาเลยก็ได้ครับแล้วแต่ ถ้าถักเป็นจั่งซี้มันก็ ถาวรเนี่ยเนาะครับมันก็ บอกง่ายๆมันก็เข้ามันก็มั่นกว่ากันแหน่จักหน่อย ขอขออนุญาตถักนะครับ จังสิเร็ว ครับ <coughs> โอ้ยไอ้ ครับผมสิบ่ได้ถักหลายนะครับผมสิพอแล้วผมบ่เอายาวครับ ตัวนี้ ผมสิถักมาส่ำนี้แหละครับ จ่อแล้วครับเนี่ย ผมเสียวท่อนี้แหละครับทักมาลักษณะนี้ นี่ครับ มาฮอดนี่ผมก็สิมัด แล้วผมสิไปใส่ ขานกไว้เนาะครับ บ่ให้ ให้มันลึงว่าง่ายๆให้มันลึงให้กัน มัดเลยครับ ครับ มันก็สิ ถ้าพี่น้องอยากได้เงาก็ได้ ก็ให้ ทักไปจุดๆเลยเด้อครับ ทักไปคันมันมัดตำนี่เขาก็จับม้วนเข้ามามัดไว้ ก็ทักต่ออีกจังซี่แหละครับ มันทักมาฮอดนี่มัน เขาเสียวเงาเขาก็ จับดึงมามัดกับลักนี่ไว้เขาก็ทักคือเก่าครับแยกสาย เอ้ย มันก็สิเป็นสายของมันสี่เส้นเนาะก็ทักต่อไปเรื่อยๆครับแต่อันนี้ผมบ่เอายาว ผมบอกซ้ำนี่เนาะครับ ผมจะตัดทิ้งเลยตัวนี้ เป็นอันเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ลักษณะ มันจะเป็นแบบ นี่วะ นี่ครับ ลืมโฟกัส เสียก มันจะเป็นลายนี่โอ้บริษัทเป็นไงครับ นี่จะเป็นเชือกเกี่ยวนี่ครับ เราสิทดลอง สอดเข้าไปเลยครับ ถ้าตัดออกชิ้นหนึ่งมันสิรูดง่ายนะครับรูดเราสิใส่ง่ายมันสิบ่คับปานใด เสร็จแล้วครับ นั่นมันสิได้ส่ำนี้แหละลักษณะนี้แหละครับ นะครับนี่ มันสอดเข้ามาแล้วเราก็ ดึงรูด ฟับ จะได้เป็นลักษณะนี้เลยครับ ให้เพื่อนๆเอาไปลอง เฮ็ดเบิ่งครับ บ่ต้องซื้อต้องหา ใช้ฝีมือเจ้าของเองเลย ก็สิได้เฮ็ดเป็นพร้อมครับเฮ็ดเป็นแล้วก็สิได้เฮ็ดใช้ นี่ครับ เป็นอันเสร็จ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ กับผมนี่แหละครับที่ได้เฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับ นกเขานี่แหละครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับขอบคุณครับ